สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาซื้อขนมร้านขายขนมนะคะนี่เจอแม่ค้าแล้วนะคะแล้วเจอแล้วนะคะแล้วก็ถามว่านี่กี่บาทคะเออก็หยิบมาหนึ่งอันค่ะห้าบาทใช่ไหมคะพร้อมโอนแล้วก็สแกนนะคะสแกนแล้วพอทีนี้ใช่ไหมคะก็พร้อมพร้อมจ่ายใส่ใส่ใส่ราคาอ่าดูแล้วนะคะโอเคอ่าจังหวะนี้นะคะกำลังแกะกินแกะกินแกะกินใช่ไหมคะอุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ สามสิบนาทีผ่านไปนะคะก็เอาเจ็บท้องค่ะอาหารหมดอายุหรือเปล่าอาหารเหรออาหารหมดอายุหรือเปล่านะคะอุ้ยเจ็บท้องไม่ไหวแล้วค่ะโทรหาหมอพยาบาลกันนะคะฮัลโหลค่ะเจ็บท้องค่ะคุณหมอต้องไปหาหมอไหมคะจองคิวเลยนะคะเออโอเคค่ะนี่ก็มาหาหมอแล้วนะคะหมอถามว่าเป็นอะไรคะก็บอกว่าเจ็บท้องมาค่ะกินไปกินขนมมาน่าจะหมดอายุมั้งคะแล้วหมอก็เลยบอกว่างั้นจะให้ยาไปกินนะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ เอ่ออันนี้ก็กำลังเออขอบคุณค่ะแล้วจังหวะนี้ตำรวจเดินเข้ามานะคะแล้วแม่ค้าก็กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่อ่าโดนนะคะโดนโดนเรียกโดนเรียกอ่าแล้วทีนี้ก็ถามว่าคุณขายของหมดอายุหรือเปล่าคะขอเชิญคุณไปที่โรงพักนะคะอาจารย์วันนี้ก็ไปค่ะไปแบบซึมเศร้าค่ะโอเคจบแล้วค่ะ